Pairypinkle.
ดาจิงดีจ้า Pairypinkle นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Zabb World วันนี้จะมาแนะนำวิธีเล่นบ้านผีค่ะ ก็คืออันดับแรกนะคะ ให้สังเกตทางด้านขวาบนนะ หลังจากเข้าเกมมาแล้ว เราเนี่ยจะต้องเก็บกุญแจให้ครบทั้ง4ดอก โดยการที่ค้นหาแต่ละห้อง มันจะมีสิ่งของอยู่ในห้องนะคะ ให้เราเนี่ยค้นหาให้แบบครบทุกชิ้นเลยนะ แบบแนะนำว่าไม่ควรจะพลาดสักชิ้นเลย ที่แบบเดินเข้าไปแล้วกดค้นหาค้นหาน่ะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะแบบลืมว่ากุญแจอยู่ตรงนี้ กุญแจอยู่นี้เราพลาดไม่ได้หากันอะไรแบบนี้ แล้วก็ในส่วนที่เราหากุญแจครบแล้วนะคะ เราก็ควรจะรีบไปที่ทางออก เพราะว่าถ้าเราไม่รีบเนี่ย แล้วเมื่อเครื่องปั่นไฟพัง เราก็จะไม่สามารถใช้ประตูทางออกได้ ทำให้เราต้องเสียเวลาเนี่ยกลับไปใช้เครื่องปั่นไฟอีกครั้ง ถึงจะใช้งานได้อีกทีนะทางออก ให้จำไว้เลยนะคะว่าถ้าไฟดับเนี่ย เราจะไม่สามารถออกได้เป็นอันขาดเลยนะ แล้วก็บรรทัดถัดมานะคะ จะเป็นไอคอนรูปไฟสีดวง ใต้กุญแจเลย อันนี้คือเป็นการที่สำหรับเราก็คือเหมือนการบูชาเนาะ จุดไฟบูชา ถ้าเราจุดครบเนี่ย ทั้ง4ดวงนะ เราจะสามารถฆ่าผีที่ห้องเป็นเหมือนห้องเวทมนต์น่ะ วงแหวนอะไรอย่างเงี้ย โดยวิธีการที่จะลากผีไปฆ่านะคะ ก็คือเราต้องหาของทุกชิ้นใช่ไหม แล้วทีนี้เราก็นำของแถบข้างล่างน่ะ เอาไปใช้กับแท่งไฟตรงกลางที่มันอยู่ตรงห้องแต่ละห้องนะ มันจะมีทั้งหมด4ห้อง แล้วก็กดสุ่มใช้ สุ่มใช้จนกว่าจะติดไฟ แล้วให้มันครบทั้ง4ดวงนะ แล้วหลังจากที่เราจุดครบ4ดวงเนี่ย เราก็ลากผีอะไปฆ่าที่ห้องวงเวทได้เลย ส่วนวิธีฆ่าผีวิธีที่2เนาะ ก็จะเป็นการที่เห็นแถบของที่เราหามาได้ไหมข้างล่าง ซึ่งแถบวิธีนี้ก็คือจะเสี่ยงหน่อยนะ เมื่อผีเข้ามาใกล้เนี่ยให้เราลองกดสุ่มใช้ อย่างเช่นถ้าเราใช้ของชิ้นแรกไม่ได้ ให้เราคูลดาวน์นะ เราใช้ของชิ้นถัดไป จนกว่ามันจะขึ้นว่าผีตายแล้ว แต่ว่าถ้าเราใช้แล้วครบแล้วแล้วมันไม่หมด ไม่ตายอ่ะ แสดงว่าของเรายังหาไม่ครบนะ ก็ต้องไปหาเพิ่มถ้าเราจะอยากฆ่า แต่ถ้าเราฆ่าได้ทั้ง2วิธีเลยนะ ก็คือวิธีที่เราบอกก่อนหน้านี้ก็คือฆ่าวงเวทในห้องวงเวท แล้วก็ฆ่าแบบกดสุ่มเนี่ย ถ้าเราฆ่าได้2วิธีภายใน1เกม หลังเกมจบที่เราออกได้อะ เราจะได้โบนัสทั้งหมด2กล่อง แล้วก็รวมรางวัลทั้งหมดเป็น3กล่องนะ เราว่ามันคุ้มมาก ส่วนน้ำยาที่เราหาได้มาทั้งหมด3ขวดนะคะ อธิบายก่อนว่าขวดสีแดงก็คือเพิ่มเลือด แนะนำให้กินตอนใกล้จะตายนะ ไม่งั้นจะเปลือง ส่วนน้ำยาขวดที่2นะคะ น้ำยาสีเขียว ทำให้เราวิ่งไว สามารถใช้จุกผีได้นะ ส่วนขวดที่3 น้ำมันจะเป็นขวดสีน้ำตาล ก็คือมันจะช่วยในเรื่องการหาของให้ไวขึ้นนั่นแหละค่ะ แล้วก็ขอเสริมอีกนิดนึงว่าจะมีผีแต่ละห้องก็คือเป็นผีเด็กนะ ก็คือน้องอ่ะจะแบบ ทำให้เราเดินช้าเวลามาเกาะตัวเรานะ ทำให้เราอ่ะเดินช้า แล้วก็เหมือนดูดเลือดเราที่ให้สังเกตจากบัฟซ้ายบนได้เลยค่ะ จะมีบอกนะว่าติดบัฟแล้วหมดตอนไหน แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เราจะบอกก็คือ ในเมื่อเรากดกับเพื่อนๆเนาะ แล้วถ้าเพื่อนๆตายเนี่ยเราสามารถชุบได้นะ ก็คือถ้าเราไม่รู้เนี่ยเพื่อนตายห้องไหน ให้เรากดจิ้มที่รูปเพื่อนนะ เนี่ยค่ะ กดจิ้มที่รูปไอคอนรูปเพื่อน คนที่ตายนะ แล้วก็จะดูได้ว่าเพื่อนตายห้องไหน กดได้นะ จิ้มจิ้มจิ้มเข้าไปอ่ะ แค่นี้มันก็ทำให้เราดูสะดวกเพื่อนตายห้องไหน หรือว่าเพื่อนกำลังค้นหาห้องไหนอยู่เราสามารถส่องเพื่อนได้เลย แต่ตอนส่องก็ต้องระวังหน่อยนะ เผื่อผีอาจจะมาหาเราตอนระหว่างเราส่องเพื่อน ค่ะ แล้วก็คงจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย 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 อย่าลืมโหลดมาเล่นด้วยกันนะคะ มีทั้งใน Android และใน iOS เลยนะ แซ่บเวิร์น